เซาแล้ว
อ๋อ
<chuckles> เป็นจั่งใด
นี่
เมื่อยหั้นแหล้ว
สิให้แปลเดะบาดนี้เซาเมื่อยแล้วบ่กล้าแปลให้
สิให้แปลบ่
อืม
เพราะว่าตอนปู่มาเนาะเราก็บ่ได้ถามตอนนั้นเนาะ
แปลจั่งใดล่ะหนิ เออ
เพิ่นบ่เว้าจักเที่ยเพิ่นมีแต่เขียนเนาะ เวลาปู่มาแล้วเรามาแปลทีหลัง
แม่น
แต่ว่าความรู้สึกของเจ๊ดำตอนที่ปู่เพิ่นมาสัมผัสมาสื่อน่ะเป็นจั่งใดค่ะ
เป็นรำบ่ออกเป็นหนัก หนักนำแขนนำขาหนัก มีแต่เสียงผู้เฒ่าสวนกันดอก แต่ว่าเอาออกแม้ เอาออกแม้ว่าซั้น เอาหยังออก ก็เลย
อื
นั่งถามเพิ่นอยู่ว่าเอาหยังออก
ม
หยังออกหั้นน่ะ ก็เลย
ค่ะ
ฮากออกมาหั้นล่ะ จักสิเอาอิหยังออกจั่งสิส่วงหั้นแหม ความหมายเพิ่นนั่นน่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
มีแต่เสียงว่าเอาออกแม่เอาออกแม่
เออเอาออกแม้เอาออก ก็สิเฮ็ดมาหลายอย่างอยู่ตั่ว ของบ่ดีเนาะ
อืม
ของบ่ดีเพิ่นก็สิให้เอาของบ่ดีตั่วออกแม่นบ่ซั้นน่ะ
ค่ะ
ทางความคิดของเราว่า มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแต่ว่าถ้าได้มารำอยู่นี่ยามใดปู่เพิ่นซูนดู๋ดู๋ก็เลยบ่อยากเป็นบ่
ค่ะ
อืม
อยากรำ
อ
นั่นืล่ะเพราะรำมันเจ็บ
ม
เจ็บนำตัวนำตัวเราแหม
ซูนซุรอบเอาโลดอืม
เออซูน ซูนซุรอบแล้วมันเป็นแบบหนักตีนหนักมือเข้าไปโลดนั่นแหม
อืม เพิ่นเทียมโลดเนาะ
ค่ะ
อือ ก็เลยเป็นบ่อยากมารำ
ลำโลด
อืม
ก็ได้โชคตลอด ได้เลขตลอดอยู่
แม่น
อ๋อแต่ว่าคันลำยามใดนี่ได้โชคนำปู่นำย่าตลอด
ถ้ารำก็คือได้ แม่น
เพิ่นให้เลขเลย
แม่น
มาเที่ยใด
นั่นล่ะ ก็เลยบ่อยากเป็นนั่น
ยกให้เบิ่งแหน่บัด
บัดนี้ตัวเลขอยากให้เจ๊ดำแปลให้
นี่เดะ
FC เนาะ
แม่น บ่กล้าแปลย้าน
นี่เดะ จักสิแปลเป็นจั่งใดนี่เอ้า
มันเป็นมะล่องง่องแง่งพี่น้อง นั่นแหล้ว ให้เจ๊ดำแปล
แต่ให้เจ๊ดำแปลบ่
เขี
ค่ะ
ยนใส่ข้างเลย
อันนี้มันก็ชัดอยู่เดะเนาะ
ชัดๆเลย
เอาปากกาให้
เอาปากกาเขียนเป็นตัวให้ชัดกว่านี้นะ
อันนี้
เอาปากกามาแหน่พี่บ่า
ถ้ากลับหัวมันก็ดี
โอ๊ย กลับหัวพร้อมบ่
เขียนปากกาแดงเลยเอาครับผม
พิจารณาคักๆแล้วก็แปล
ตัวที่แปล
อืม
ให้ปู่เพิ่นลำเพิ่นแปลเพิ่นจั่งสิหมาน
แต่ตัวนี้นี่นะ สิเป็นตัวใดล่ะนี่ แต่อันสองอันนี้ก็ชัดอยู่เดะเนาะ
ชัดอยู่จ้ะน่าสิเห็นเป็นคือกัน53เนาะ
นี่ อืม แม่น อัน
53 น่ะ
แต่ว่าตัว
นี้นี่
ชัดอยู่
ทางหน้าเนี่ย
เป็น 7 บ่
53นี่งามงามเรียงกันลงเลย
เห็นไหม 7 บ่รึ 1 จั่งซี้
แล้วแต่นะ
คืออยู่
เออ
ก็เอาที่เจ๊ดำ
เนาะ นี่มักมักนี่มักตัวนี้
เอาคนรำดี
ค่ะ
นี่มันสิเป็นจั่งซี้แหม
กว่า
เนาะ
นี่เอาตามที่เจ๊ดำเนาะ
นี่ มักจั่งซี้กับจั่งซี้นี่
อืม
ค่ะ
ค่ะ นี่ มักจั่งซี้เดะ แต่ว่า
อืม
7 กับ 1 มันตัวเดียวกันเดะล่ะ
อืม
ค่ะ
มักนำอยู่ 05บาดนี้
อืม
ให้ FC เพิ่นแปลนำแต่ว่าอันนี้
แม่น
ยกแม่บัดนี้เจ้
คือเจ๊ดำแปล
อืม อืม
ส่วนสองตัวเขียนสองตัวให้เพิ่นเนี่ยค่ะ
สองตัวบ่
จ้ะ
สองตัวเจ๊ดำมักตัวนี้ติ
จ้ะ
มักแต่
เข้าอีก
เขียน
ตัวนี้
แผ่นบ่
ให้โลด
นี่มักตัวนี้นี่
โอเค
มักแต่ตัวนี้
มันชัดเจนนำเนาะ
53 โอ้ เลขงาม
วงกลมให้เน้นนะครับ
ถ้าเราเอามาจับมันตัดมันมีเลขส่ำนี้ตัดแม่นบ่ มันสองตัวนี้มันก็แค่ตัวนี้นี่
ค่ะ
เอาครับยก
นี่ นี่ส่ำนี้นี่
ค่ะ
ให้ FC หน่อยนะครับผม
มันก็ไปได้แค่นี้แหม
อืมจ้าเอา
แต่ว่ามือสั่นว่าทันเซาเด้อพี่น้อง
ขนาดว่าเศร้าเมื่อยก็ยังสั่นอยู่
<laughs> เนี่ย
สิเอาอีกกันวะ
เออ
ค่อยหมุนมา
นี่
753 053 53 แล้วก็70นะคะ
ก็ผู้ใดมักก็ตัดเอา เพราะว่ามันเลขมันมีอยู่ส่ำนี้เนาะ
ค่ะ แคปไว้จดไว้ค่ะเจ๊
ค่ะ
ค่ะตัดออกมาก็บ่หลายตัวดอก
ดำแปลให้แล้ว
เจ๊ดำเรายังสั่น
มือสั่น
เป็นจังได
แต่ว่าถ้าเจ๊ดำมารำที่นี่นะได้ถูกตลอดนะครับผม
ถูกตลอดใช่ไหมคะ
เอาลงก็ได้เมื่อย
ใช่ครับผม
เอาว่างก็ได้ว่างหันหน้ามาพี่
เราสั่น
ถอยหลังเจ้าถอยหลังบัดนี้
ก็
ต้อง
เออ
แปลออกมาก็จะมีเลข753กับ 053เนาะ
เออ
แม่น
แล้วก็ถ้าสองตัวเนาะค่ะก็คือตัดเอาอยู่ในนั้นแม่นบ่ค่ะเจ๊ดำ
แม่น 70 50 มัน 53 มันตัดได้แค่นี้เนาะ
ค่ะ
กับนี่ 50 นี่ เอานี่ นี่เขียน 50 ให้อีก
อ่ะ
เดี๋ยว FC สิว่านั่น เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
5005ล่ะเนาะค่ะอยู่ในนั้นล่ะ
อยู่ในหันละตัดเอา
นี่ เอานี่
หรือ FC จะเห็นต่าง
นี่ตัดเบิดซุโตแล้วเด้อนี่ ตัดเบิดซุโตแล้ว เหลือแต่ 73 แล้วมันใส่ให้นี่
ตัดออกมา
หรือ FC จะเห็นบ่คือกันเนาะ
ตัดออกมาละ แม่น เอา
กับพิจารณาเบิ่ง
อีกตัวหนึ่งเนาะ
ผู้ใดน่ะตัดเบิดบ่นี่
ตัดมันเบิดโลดนี่ เอานี่
73
เอานี่ นี่ตัดง่ายๆโลดนี่
ตัวนี้
ส่ำนี้
ค่ะ
มีส่ำนี้ล่ะ
แต่ที่จำได้เจ๊ดำนะถ้าเรามารำที่นี่ถูกทุกรอบนะวันนั้นที่เรามาเลยนะ มาดูที่หนองหานแล้วก็มารำแก้บนกลับไป
มาดูที่จ้ะ กลับไปเราถูกหวยเนาะถูกตัวนี้เนาะ
กทมก็ถูกนะถูกหวย
ถูก 53 เป็นเลขห้องเนาะ
ใช่
นี่ล่ะ แนวทาง มีส่ำนี้
ค่ะชัดเจนเนาะค่ะ
ชัดเจน นี่
ครับผม โชว์อีกรอบ
เดี๋ยวไป
โอเค
โชว์อีกรอบนะครับผม
ยังไม่ค่อยชัดเลยเจ๊
เอาทางนี้ติ
นั่นนะครับที่ปู่มาประทับร่างเจ๊ดำนะครับผมตอนที่รำบวงสรวงนะแต่พี่บ่าวนั่นอยู่อย่างนะครับมารำเมื่อไรนะครับถูกเมื่อนั่นนะครับที่นี่นะครับผมนี่นะครับ
ไป โอ้ย
753 053เนาะเจ๊เนาะ
แม่น 753 053 มันก็แล้วแต่ผู้เห็นเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าอันนี้คือเลขหนึ่งไทยเด้เนาะ ม้วนๆๆๆ
ก็เพิ่งเป็นเลขศูนย์ก็ได้หรือว่าก็ให้ FC เพิ่นพิจารณานำเนาะค่ะ
แม่น
ไม่เอา
เอาแล้วไป
สุดนะ
เอ๊ะ กระติกน้ำอยู่ไหนเนี่ย กินน้ำเนี่ย ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของเจ๊ดำเนาะค่ะ ได้รำถวายปู่เนาะค่ะ
เขียนให้นะครับผม
ได้รำถวายปู่ค่ะ
ครับ ตัวเลขอีก
ก็มารำจำที่จำได้คือเจ๊ดำบ่อยากรำปานใด ถ้ารำก็หนักตีนหนักมือหนักแขนหนักขาเนาะค่ะ เลยบ่อยากรำ ปู่เพิ่นมักสิมาซูนคิงเนาะค่ะ เจ๊ดำเลยบ่อยากรำเพราะมันเมื่อยค่ะ ค่ะ มารำยามใดก็คือถือว่าได้โชคตลอดเนาะค่ะ จากปู่บ้านเบิกทรัพย์เนาะค่ะ ว่าเจ๊ดำถ้ามีโอกาสก็ได้รำ ถ้านั่นก็บ่จำเป็นก็บ่รำปานใดค่ะ ค่ะ ผู้ใดเห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้พี่น้อง กันหลงกันลืมกันพลาดเนาะค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเจ๊ดำนำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเจ๊ดำพารวยเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับตัวเลขก็ผู้ใดมักก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีออกมีหลุดเนาะพี่น้องค่ะ ปู่เพิ่นก็มาเทียมงวดปีที่แล้วเจ๊ดำได้มารำอยู่เทื่อหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นอยู่กรุงเทพฯกัน มารำอยู่รอบหนึ่ง กลับไปเจ๊ดำก็ถูกเลขถูกหวยอยู่ตลอดเนาะค่ะ มารำขอพรปู่ มารำเปิดโชคเนาะค่ะ รำเปิดโชค ภูมิบ้านเปิดทรัพย์ ปู่ย่าอยู่บ้านเบิกทรัพย์เนาะค่ะ ก็บ่เคยผิดหวังจักเทื่อ ปู่เพิ่นก็ให้เจ๊ดำมาตลอดเนาะค่ะ จากที่เฮาเห็นกันอยู่ในคลิปเนาะค่ะ ขายของก็ขายดีดีพี่น้อง เลขก็ถืกดูค่ะ ถ้าเฮามีศรัทธา ถ้าเฮาศรัทธาอันใดเพิ่นก็ย่อมบ่ถิ่มเฮาเนาะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็บ่ถิ่มลูกถิ่มหลานเพิ่นคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับแนวทางเจ๊ดำนะคะ ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็แปลซอยกันพี่น้อง เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือขอดเลข 8 นี่ล่ะ เบิ่งในกล้องก็ได้ อันนี้เจ๊ดำตัดออกมาให้เนาะค่ะ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อพี่น้อง แต่ว่าสำหรับเจ๊ดำนะมัก 53 053 นะคะ เจ๊ดำมักตัวนี้ค่ะ ค่ะ ผู้ใดมักนำเจ๊ดำก็จัด ขัดก็ผ่านพี่น้อง ค่ะ บ่ได้ว่ากันค่ะ ทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางเท่านั้น บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะ พี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้เจ๊ดำก็สิขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ